สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะมาสอนวิธีการยืนยันตัวตนหรือวิธีการยืนยันธุรกิจนะครับ วิธีการยืนยันตัวตนหรือวิธีการยืนยันธุรกิจนั้น ใช้สำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาใหม่และยังไม่ได้รับ point ทดลองใช้นะครับ สามารถยืนยันได้ตั้งแต่ระดับ Light Member ขึ้นไป วิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นเรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ เปิดแอปพลิเคชัน barterkub ของเราขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าแรกนะครับ 1 ครับ ให้เรากดเลือกอัปเกรดครับ จะขึ้นหน้าอัปเกรดขึ้นมานะครับ 2 นะครับ ให้เราเลือกแพ็กเกจครับ ก็ตรงนี้ครับ ก็จะขึ้นมาทั้งหมด 5 แพ็กเกจที่ให้เราเลือกด้วยกันนะครับ ก็สำหรับสมาชิกที่สมัครฟรีนะครับ ให้เลือกแพ็กเกจที่ 1 กับแพ็กเกจที่ 2 นะครับ ก็จะมีแบบสมัครฟรีไม่มีธุรกิจ แล้วก็แบบสมัครฟรีมีธุรกิจนะครับ ตรงนี้ผมเลือกแบบสมัครฟรีมีธุรกิจนะครับ 3 ครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้กดขั้นตอนถัดไปครับ ก็จะเข้ามาหน้าแจ้งโอนเงินนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าตรงนี้นะครับสำหรับสมาชิกที่สมัครฟรีตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ 4 ครับ ให้เลือกธนาคารกสิกรไทยนะครับ 5 ครับ ให้เราแนบรูปถ่ายนะครับ ในช่องเอกสารแนบนะครับ ก็คือตรงนี้ไอคอนล่างขวาที่เป็นรูปก้อนเมฆนะครับ ก็ตรงนี้ครับสำคัญมากเลยนะครับ ก็ให้แนบรูปไปนะครับครับ เมื่อเราแนบรูปเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ให้เราตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ว่ารูปที่เราแนบถูกต้องไหมครับ กดยืนยันนะครับ ยืนยันทำรายการ แล้วก็กดยืนยันทำรายการอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีข้อความที่ขึ้นมาว่ารอแอดมินตรวจสอบนะครับ ตรงนี้ครับผมก็ต่อไปนะครับ ข้อที่ 6 ครับ ตรงนี้นะครับก็ให้เรานะครับ กดที่ไอคอนล่างขวานะครับ ที่ขึ้นว่าแชทนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาเพื่อให้เราเข้าไปที่ Line @barterkub นะครับเมื่อกดเข้ามานะครับ ก็จะเข้ามาที่ Line @barterkub ของเรานะครับ ก็ตรงนี้ครับ ก็ให้เราแจ้งนะครับ ยืนยันตัวตนหรือว่ายืนยันธุรกิจนะครับ ก็แจ้งตามนี้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้แจ้งไปครับว่า ยืนยันธุรกิจครับก็ให้เรานะครับใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็รหัสสมาชิกครับ ครับเมื่อเราใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรรหัสสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีแอดมินคอยรับเรื่องนะครับแล้วก็รอทางแอดมินตรวจสอบนะครับ ก็ง่ายๆใช่ไหมล่ะครับสำหรับการยืนยันตัวตนครับหรือว่ายืนยันธุรกิจนะครับ ก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้มีแอดมินตอบมาแล้วนะครับก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนการยืนยันตัวตนหรือว่ายืนยันธุรกิจนะครับก็ ใช้สำหรับ ระดับ Light Member ขึ้นไปนะครับเพื่อต้องการตัว Point ทดลองใช้นะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับอะไรนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ